หยุดไล่ล่าความรักแล้วทำ3สิ่งนี้ ข้อ 1 รักตัวเอง เมื่อเรากลับมารักตัวเองนะคะ รักตัวเองมากเพียงพอรักตัวเอง จนคุณคิดว่าคุณไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วบนโลกใบนี้เท่าตัวคุณเองนะคะ คนรักของคุณแฟนของคุณสามีของคุณนะคะ เขาจะกลับมารักแล้วก็เทิดทูนคุณเอง คุณไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเขาว่าเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะเธอต้องรักฉันเธอต้องมีฉันคนเดียว เธอห้ามปันใจให้ใครไม่นะคะ เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองแล้วเขาจะกลับมารักคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปบอกเขาแบบนั้นแบบนี้ เหมือนกับว่าคุณขาดแคลนความรัก เหมือนกับว่าคุณกำลังไล่ล่าความรัก แล้วความรักนั้นเนี่ยจะห่างไกลจากคุณไปทุกที และอย่างเช่นอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่คุณรู้ว่าสามีคุณเนี่ยเขาไปมีคนอื่น ไปมีกิ๊กแฟนคุณไปมีคนอื่นไปมีกิ๊กคุณต้องการที่จะต่อสู้แย่งชิง คนรักของคุณกลับคืนมา คุณทำทุกอย่างต่อสู้ดิ้นรนไล่ล่าจนกระทั่งแบบคุณอาจจะไปด่าผู้หญิงคนนั้นนู่นนี่นั่นสารพัดทำกับเขาไม่ดีนะคะ ซึ่งการที่คุณทำแบบนั้นหมายความว่าคุณไม่ได้รักตัวเองเลย แล้วคุณเนี่ยจะไม่ได้คนรักหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยกลับคืนมาอย่างแน่นอน ดังนั้นกลับมารักตัวเองนะคะ แฟนของเราเขาจะรู้แหละว่าใครเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเขาค่ะ ข้อ 2 ศรัทธาตัวเอง เมื่อคุณกลับมารักและศรัทธาตัวเองนะคะ คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่า ใครได้คุณเป็นแฟน ได้คุณเป็นคนรักเนี่ย เขาเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย และคุณรู้ว่าฉันไม่ไล่ล่า ฉันดึงดูดอะไรที่เป็นของฉันเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของฉันเอง แต่ตรงข้ามนะคะ ถ้าคุณเปิดโหมดการไล่ล่าไล่ล่าอยากได้คนรักนู่นนี่นั่นไล่ล่าแย่งชิงคนรักกลับมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณปิดสวิตช์โหมดดึงดูดความรักนะคะ ดังนั้นแล้วจงกลับมารักศรัทธาในตัวเอง ชื่นชมตัวเอง แล้วก็ฟูมฟักใจของคุณเองเนี่ยให้มีความสุขนะคะ แล้วเมื่อนั้นแหละความรักจะเป็นฝ่ายไล่ล่าตามหาคุณเองค่ะ ข้อ 3 รักในความเป็นตัวเองนะคะ คุณต้องรักในความเป็นตัวเอง รักในสิ่งที่คุณเป็น รักในตัวตนที่แท้จริงของคุณ รักในเอกลักษณ์บุคลิกของคุณนะคะ และคุณคิดว่าฉันเนี่ยยูนิคไม่มีใครอีกแล้วบนโลกใบนี้ที่จะเหมือนฉัน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะเอาชนะใครนะคะ คุณจะดึงดูดความรักเข้ามาหาคุณเนี่ยได้แบบง่ายๆสบายๆมากๆเลย เพราะคนที่รักเราจริงๆนะคะ เขาจะรักในตัวตนที่แท้จริงของเราเมื่อเราเป็นแบบนี้แหละ แล้วเราก็ไม่แบบว่าไม่พยายามไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครเนี่ย คนรักของเราเนี่ยเขาจะรักในแบบที่เราเป็นค่ะ ข้อ 4 ฟูมฟักใจตัวเอง คุณต้อง กลับมาทำตัวเองนะคะ ให้สั่นสะเทือนด้วยการที่คุณเนี่ยมีพลังงานบวกเยอะๆทำตัวเองให้สดใสร่าเริง มีความสุขนะคะ กลับมารักและศรัทธาตัวเอง รู้ว่าคุณเป็นคนที่คู่ควร คุณเป็นคนที่กล้าหาญคุณเป็นคนที่ดีเพียงพอ เดี๋ยวเวลานะคะจะจัดสรรคนรักที่ลงตัว คนรักที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะจำไว้เสมอนะคะว่าความรักกับเวลามันมาคู่กันเสมออะไรที่เป็นของคุณ สิ่งนั้นจะดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ย เคยไล่ล่าความรักนะคะ ก็จงหยุดไล่ล่าความรักและทำตามสิ่งที่คุณนุชพูดมานะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรักที่ยอดเยี่ยมงดงามค่ะ